สวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ มาพบกับช่อง LOTTODUCK วันนี้เรามีค่าคำนวณสูตรหวย 2 ตัวล่างมาฝากกันค่ะ โดยใช้แนวทางทั้งหมด 4 งวดนะคะ สูตรของเราเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขและความน่าจะเป็นเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สูตรของเราอาจจะเข้าบ้างหรือว่าหลุดบ้าง ต้องขออภัยมาณที่นี้นะคะ เรามาเริ่มคำนวณกันเลยค่ะ โดยวิธีการคำนวณเราจะเริ่มคำนวณที่หลักสิบกันก่อนนะคะ โดยวิธีการหาหลักสิบค่ะ เราจะใช้ รางวัลที่1นะคะ แล้วก็เลข2ตัวล่างนะคะ แล้วก็บวก4คงที่ค่ะ มาคำนวณนะคะ มาดูวิธีการคำนวณกันเลยค่ะ โดยวิธีการคำนวณเราจะเอาหลักหมื่นของรางวัลที่1บวกกัน2ครั้ง บวกต่อด้วยหลักร้อย ของรางวัลที่1นะคะ1ครั้ง แล้วก็บวกต่อด้วยหลักหน่วยของ เลข2ตัวล่าง แล้วก็บวกต่อด้วย4คงที่ค่ะ5บวก5บวก0บวก6บวก4ได้เท่ากับ20นะคะ เอาแค่หลักหน่วยมาคือ0ค่ะ ต่อไปค่ะ วิธีหาหลักหน่วยนะคะ เราจะเอาหลักหมื่นของรางวัลที่1บวกกัน1ครั้ง บวกต่อด้วยหลักพันของรางวัลที่1 2ครั้ง แล้วก็บวกต่อด้วยหลัก หน่วยของเลข2ตัวล่าง แล้วก็บวกต่อด้วย1คงที่ค่ะ5บวก5บวก5บวก6บวก1นะคะ ได้เท่ากับ22ค่ะ เอาแค่หลัก หน่วยนะคะ ก็คือ2ค่ะ เลขที่ออกของเรานะคะคือ02ค่ะ ต่อไปนะคะ วิธีการคำนวณเหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะเอาหลัก หมื่นของรางวัลที่1นะคะ มาบวกกับ หลัก ร้อยของรางวัลที่1มาบวกกับหลักหน่วย ของเลข2ตัวล่าง แล้วก็บวกต่อด้วย4คงที่ค่ะ1บวก1บวก1บวก2บวก4ได้เท่ากับ9นะคะ ก็หยิบเลข9มาค่ะ ต่อไปหาหลักหน่วยค่ะ และจะเอาหลัก หมื่นของรางวัลที่1นะคะ บวกกัน1ครั้ง บวกต่อด้วยหลักพันของรางวัลที่1นะคะ2ครั้ง บวกต่อด้วยหลักหน่วยของเลข2ตัวล่างนะคะ1ครั้ง บวกต่อด้วย1คงที่นะคะ1บวก9บวก9บวก2บวก1ได้เท่ากับ22นะคะ เอาแค่หลักหน่วยมาคือ2ค่ะ เลขที่ออกของงวดต่อไปคือ92นะคะ วิธีการคำนวณค่ะ เราจะเอาหลักหมื่นของรางวัลที่1บวกกัน2ครั้ง บวกต่อด้วยหลักร้อยของรางวัลที่1 1ครั้ง แล้วก็บวกต่อด้วยหลักหน่วยของเลข2ตัวล่างนะคะ แล้วก็บวกต่อด้วย4คงที่ค่ะ6บวก6บวก8บวก2บวก4นะคะ ได้เท่ากับ26ค่ะ เอาแค่หลักหน่วยมาคือ6ค่ะ ต่อไปนะคะ วิธีการคำนวณหลักหน่วยนะคะ เราจะเอาหลักหมื่นของรางวัลที่1บวกกัน1ครั้งบวกต่อด้วยหลักพันของรางวัลที่1 2ครั้งนะคะ แล้วก็บวกต่อด้วยหลักหน่วยของเลข2ตัวล่าง บวกต่อด้วย1คงที่6บวก1บวก1บวก2บวก1นะคะ ได้เท่ากับ11เอาแค่หลักหน่วยมาคือ1ค่ะ เลขที่ออกของงวดต่อไปคือ6 1นะคะ ต่อไปค่ะ เราจะเอาหลักหมื่นของรางวัลที่1บวกกัน2ครั้ง บวกต่อด้วยหลักร้อยของรางวัลที่1 1ครั้งนะคะ แล้วก็บวกต่อด้วยหลักหน่วยของเลข2ตัวล่างนะคะ แล้วก็บวกต่อด้วย4คงที่8บวก8บวก4บวก1บวก4ได้เท่ากับ25นะคะ เอาแค่หลักหน่วยมาคือ5ค่ะ ต่อไปหลักหน่วยค่ะ เราจะเอาหลักหมื่นของรางวัลที่1บวกกัน1ครั้ง บวกต่อด้วยหลักพันของรางวัลที่1 2ครั้ง แล้วก็บวกต่อด้วยหลักหน่วยของเลข2ตัวล่าง บวกต่อด้วย1คงที่ค่ะ8บวก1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 ได้เท่ากับ12เลขที่เราจับคู่ได้นะคะ ของงวดวันที่16นะคะกค65นะคะ ก็คือ5225ค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบสูตรหวยจากพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ